สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ อันดับแรกไปดูข่าวอุบัติเหตุการจราจรครั้งรุนแรงในกรุงไทเปกันค่ะ เหตุเกิดเมื่อวานนี้รถเมล์คันหนึ่งจอดรอให้คนเดินข้ามถนน แต่ถูกรถเมล์ที่วิ่งตามมาชนท้ายอย่างแรง นอกจากดันรถเมล์คันหน้าไปชนรถแท็กซี่อีกคันหนึ่งแล้ว ยังชนหญิงคนหนึ่งที่กำลังข้ามถนนจนเสียชีวิต ผู้โดยสารบนรถเมล์ สิบสี่ คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยโชเฟอร์รถเมล์สองคนถูกส่งดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
บริเวณหน้าโรงแรมเชอราตันเขตจงเจิ้งกรุงไทเป มีรถเมล์สองคันชนกัน อุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน กล้องวงจรปิดบนรถเผยให้เห็นว่ารถเมล์ของบริษัทต้าตูหุยขณะกำลังหยุดให้คนเดินถนนผ่านไป ทันใดนั้นก็ถูกรถบัสบริษัทต้าโหยวที่ขับตามมาชนท้าย ทำให้รถเสียการควบคุม และพุ่งไปข้างหน้าจนชนหญิงคนหนึ่ง ล้มกลิ้งไปอยู่ใต้ท้องรถ บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตหลังนำตัวส่งโรงพยาบาล
我在等红灯啊，然后那个首都客运也是准备要绿灯右转嘛，但是他前面刚好有一男一女的行人要过马路，所以他停下等等行人过马路。
คนขับแท็กซี่ที่โดนลูกหลงไปด้วย แต่โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ ภรรยาและสามีกำลังเดินข้ามถนนด้วยกัน แต่เมื่อรถบัสชนกัน สามีผู้ตายหลบทัน แต่เห็นภรรยาล้มกลิ้งไปอยู่ใต้ท้องรถ มีผู้โดยสารบนรถ สิบสี่ คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ในจำนวนนี้เป็นคนไทย เจ็ด คน ขณะที่ตำรวจตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์คนขับรถเมล์ทั้งสองคนเป็นศูนย์ หลังสอบปากคำได้ส่งดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ช่วงเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่นครนิวไทเป รถเมล์คันหนึ่งเลี้ยวที่สี่แยก เกือบชนเสาไฟฟ้า ส่วนตัวรถขับขึ้นไปบนทางเท้า ผู้โดยสาร สิบห้า คนในรถโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ผู้ประกอบการบริษัทขนส่งกล่าวว่า เครื่องยนต์เกิดขัดข้องกระทันหัน แต่กองคมนาคมจะตรวจสอบว่ามีการซ่อมบำรุงรถเมล์ตามกฎระเบียบหรือไม่
คุณผู้ชมคะอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับกลุ่มเมฆที่มาพร้อมกับพายุไต้ฝุ่นมานหยีทำให้บริเวณใกล้เกาะไต้หวันมีปริมาณไอน้ำสูง กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฝนตกหนักมากในพื้นที่เลียบชายฝั่งทางตอนเหนือของเมืองจีหลงและอีหลาน พร้อมประกาศเตือนลมกรรโชกแรงใน สิบสอง เมือง บางพื้นที่อาจมีลมแรงถึงระดับ สิบเอ็ด
ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทวีกำลังแรงขึ้น และอิทธิพลของกลุ่มเมฆที่มาพร้อมกับพายุไต้ฝุ่นหม่านหยี กรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าช่วงเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน ได้รับลมพื้นที่เลียบชายฝั่งทางตอนเหนือของเมืองจีหลง พื้นที่เขตภูเขากรุงไทเปและเมืองอีหลาน มีประกาศเตือนฝนตกหนักมาก
大台北山区、基隆北海岸还有宜兰呢，局部也有比较显著的雨势出现。
กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าพายุไต้ฝุ่นหม่านหยีที่ขณะนี้เคลื่อนตัวไปที่ทะเลจีนใต้แล้ว ถึงแม้ว่าพายุจะไม่เข้าเกาะไต้หวัน แต่ปริมาณไอน้ำยังคงพัดต่อเนื่องไปทางภาคเหนือ ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีปริมาณไอน้ำสูง และทำให้อุณหภูมิลดลง ช่วงกลางคืนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน และช่วงเช้าตรู่วันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน อุณหภูมิอาจจะลดลงประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียส กรมอุตุนิยมวิทยาชี้ว่าหลังวันพุธ รัศมีพายุรอบนอกจะอ่อนกำลังลง แต่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงส่งผลกระทบต่อพื้นที่ภาคเหนือและเขตภูเขาภาคตะวันออก ภาคเหนือของไต้หวันฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์ ฝนจึงจะเบาบางลง
กองสาธารณสุขกรุงไทเปทำการสุ่มสำรวจเครื่องปรุงรสอาหาร พบสารซูดานเรด ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งในขมิ้นผงสองยี่ห้อ นอกจากนี้ยังพบว่าหนึ่งในผู้ประกอบการที่ผลิตขมิ้นผงที่ถูกตรวจพบในครั้งนี้ ใช้ขมิ้นผงล็อตเดียวกันไปผลิตเป็นขมิ้นผงออร์แกนิกจำหน่ายให้แก่ พี เอ็กซ์ Mart ซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดัง ขณะนี้ถูกเก็บลงจากชั้นวางสินค้าแล้ว นี่คือขมิ้นผงบริสุทธิ์จากอินเดียที่ถูกตรวจพบว่ามีการผสมสารซูดานเรด และยังมีอีกยี่ห้อหนึ่งคือขมิ้นผงคัดสรรอย่างดีจากอินเดีย ผู้ประกอบการคือบริษัทด็อกเตอร์เดรี่ในนครเทาหยวนนำขมิ้นผงล็อตเดียวกันนี้ไปผลิตเป็นขมิ้นผงออร์แกนิกจำหน่ายให้แก่ พี เอ็กซ์ Mart ซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดัง ขณะนี้ถูกเก็บลงจากชั้นวางสินค้าแล้วขมิ้นผงล็อตนี้นำเข้าจากอินเดียเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจำหน่ายออกไปแล้ว ห้าพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลกรัม แพทย์เผยว่าซูดานเรดเป็นสารสังเคราะห์ในอุตสาหกรรมย้อมสี รับประทานเข้าไปจะกระทบต่อการทำงานของตับและไต อย่างไรก็ตามสามารถเพิ่มการกินผักและผลไม้ เพื่อช่วยขับสารพิษนี้ออกจากร่างกายได้เร็วขึ้น คุณผู้ชมคะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วกระทรวงแรงงานไต้หวันจัดแถลงข่าวชี้แจงการทดลองดำเนินโครงการช่วยดูแลแบบหลากหลายที่ถูกมองว่าเป็นการจ้างแรงงานต่างชาติแบบรายชั่วโมงโดยได้เชิญองค์การ เอ็น จี โอ เข้าร่วมโครงการซึ่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินโครงการนี้ได้ภายในสิ้นปีนี้คาดจะช่วยเหลือครอบครัวที่มีความต้องการเร่งด่วนสามารถยื่นขอใช้บริการดูแลแบบครึ่งวันหรือเต็มวันก็ได้ค่ะ
ไต้หวันเข้าสู่สังคมสูงอายุระดับสุดยอด และต้องเผชิญกับปัญหาขาดแคลนคนดูแล กระทรวงแรงงานประกาศ โครงการบริการช่วยดูแลแบบหลากหลาย หรือการจ้างแรงงานต่างชาติรายชั่วโมง วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการจัดแถลงข่าวชี้แจง โดยหวังว่ากลุ่ม เอ็น จี โอ จะเข้าร่วมทดลองดำเนินโครงการ งานประชาสัมพันธ์ดึงดูดกลุ่ม เอ็น จี โอ เข้าร่วมมากกว่า สามสิบ กลุ่มทั่วไต้หวัน หวังว่าพวกเขาจะพยายามมีส่วนร่วมในอนาคตโดยบริการดูแลผู้ที่มีความพิการทางร่างกายและจิตใจ ผู้บาดเจ็บสาหัส หรือครอบครัวผู้ที่มีความพิการทางร่างกายและจิตใจ หรือผู้ป่วยที่ต้องการให้ดูแลที่บ้าน โดยต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง ให้บริการแบบตั้งแต่ สี่ ชั่วโมงขึ้นไป หรือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผอ.สมาคมผู้ดูแลในครอบครัวกล่าวว่า ยินดีที่ได้เห็นการดำเนินโครงการนี้ ซึ่งสามารถแก้ปัญหาการดูแลระยะยาวในปัจจุบัน กระทรวงแรงงานระบุว่า ยินดีให้กลุ่ม เอ็น จี โอ สมัครเป็นหน่วยงานนำร่องโครงการเพื่อช่วยเหลือครอบครัวที่มีความต้องการเร่งด่วน หลังจากโครงการนำร่องอนุมัติแล้ว ในปีแรกจะให้บริการทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้
คุณผู้ชมคะระยะนี้ในประเทศจีนเกิดเหตุไล่ฟันคนไม่เลือกหน้าติดต่อกันหลายครั้ง เริ่มจากเมื่อสองวันก่อน นักศึกษาชายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เมืองอูสีมณฑลเจียงซู ไม่พอใจที่ไม่ได้รับใบประกาศนียบัตร ควงมีดไล่ฟันคนเสียชีวิต แปด คน บาดเจ็บ สิบเจ็ด คน ตามมาด้วยเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุคนร้ายไล่ฟันนักศึกษาในหอพักมหาวิทยาลัยกวางตุ้ง University of Technology ที่มณฑลกวางตุ้ง ชายที่ถูกตำรวจรวบตัวได้รายนี้เป็นนักศึกษาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเมืองอูซีมณฑลเจ้อเจียง ไม่พอใจที่ไม่ได้รับใบประกาศนียบัตรเมื่อคืนวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาซุ่มตัวอยู่ในกอหญ้าภายในวิทยาลัยใช้มีดไล่ฟันคนที่ผ่านไปมาแบบไม่เลือกหน้ามีคนเสียชีวิต แปด คนบาดเจ็บ สิบเจ็ด คน ส่วนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีกวางตุ้งเกิดเหตุคนร้ายควงมีดเข้าไปในหอพักมหาวิทยาลัยไล่ฟันนักศึกษาที่วิ่งตายกันอุตลุดจากนั้นคนร้ายขังตัวอยู่ในห้องตำรวจต้องพังประตูเข้าไปและทำการจับกลุ่มคนร้ายเอาไว้ได้ พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ